สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นทำนายให้กับคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นขอจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีๆนะคะ แล้วก็แม่นยำนะคะวันอาทิตย์ขอ 3 ใบค่ะ วันอาทิตย์ได้เป็น 8 ไม้เท้านะคะ <coughs> ใบที่ 2 เป็น The Moon ใบที่ 3 เป็น King Cup นะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ไพ่บอกว่าจะมีเรื่องการงานนะคะ มีการขยายขยับนะคะ หรือว่ามีเรื่องดีๆนะคะ เกี่ยวกับการงานนะ งานอาจจะเยอะนะคะ แต่ว่าเติบโตดีนะคะ ให้ผลกำไรดีนะคะ ส่วน The Moon นะ คุณมีความกังวลใจนะคะ ไม่มากก็น้อย หรืออาจจะมีฝันแปลกๆนะคะ แล้วก็ King Cup เนี่ยก็คือเขาบอกว่าคุณจะมี support ที่ดีนะคะ มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดู หรือว่าได้รับความรักนะคะ เจอกับคนรักนะคะ คนถูกใจที่สามารถ support ช่วยเหลือได้นะคะ การ support ช่วยเหลือนี้มีทั้ง อาจจะไม่ใช่เป็นตัวเงินเสมอไปนะ อาจจะเป็นการ support ในเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ ให้คำปรึกษาดูแลอย่างนี้ก็ได้นะคะนะอย่าคิดซะว่าจะต้องมา support ฉันเป็นเงินอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าถามว่าเป็นเรื่องเงินได้ไหมก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าเขามีกำลังพอนะคะนะแต่ว่า King Cup เนี่ยเขาเป็นคนใจดีมากๆนะคะ คุณขอความช่วยเหลือใดๆเขาก็จะให้คุณช่วยคุณเท่าที่เขา ช่วยได้เลยนะคะอ่ะมาดูไพ่ทักพิเศษ1ใบกันนะคะ เป็น Emperor นะคะ The Emperor นะเขาบอกว่าเรื่องงานเด่นมากๆค่ะ แล้วก็การต่างประเทศก็เด่นด้วยนะคะนะ เรื่องของความรักอาจจะได้พบเจอกับรัก ความรักกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยหรือรักต่างวัยนะคะนะหรือรักกับคนต่างชาติก็ได้นะคะ ดวงการต่างประเทศโดดเด่นนะคะ แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ยผู้ใหญ่ให้ความเมตตาคุณนะคะ support คุณอย่างเต็มที่เลยนะคะ ดีมากๆนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งเขาบอกว่าตำแหน่งหน้าที่การงานคุณนั่นแหละค่ะ จะดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะนะจากเป็นรองหัวหน้าก็จะได้เป็นหัวหน้าใหญ่แล้วอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ <coughs> ทานโทษนะคะก็แอมบ่อยๆอย่างนี้นะ ใบแรกนะคะเป็น Two of Cup นะคะ2ถ้วย ใบที่2เป็น10ดาบ ใบที่3เป็น Eight of Wands นะคะก็คือ1ไม้เท้านะคะเขาบอกว่าคนวันจันทร์นะคะ มีเรื่องของความโชคดีนะคะ ได้รับเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าป่วยไปหาหมอก็จะหายเจอหมอดียาดีนะคะนะหรือคุณตอนนี้คุณอาจจะมีอาการเจ็บป่วยอยู่คุณผู้หญิงอาจจะมีอาการ ปวดท้องประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ อาจจะมีเรื่องของเรียกว่าอะไรอะเลือดลมไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยปวดท้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยโรคของผู้หญิงนิดนึงนะคะนะก็ให้ไปหาหมอซักก็จะหายนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณจะที่ผ่านมาหรือวันนี้แหละนะ คุณจะ พบกับคนรักคนถูกใจนะคะ หรือว่าพบกับมิตรภาพที่ดีก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ Ten of Swords เนี่ยคือ 10 ดาบ อาจจะมีความทุกข์อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ มีความทุกข์หรือเจ็บป่วยอยู่ก็เป็นได้นะคะนะเหนื่อยก็พักนะคะ ไม่รักก็พอ <laughs> นะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่ไหวก็นอนก่อนนะคะ แล้วก็เจอกับหนึ่งไม้เท้าเข้าไป Eight of Swords นี่คือมีโอกาสค่ะนะคะ จะได้รับ โอกาสดีข่าวดีในวันนี้แหละนะคะ จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครแบบไม่มีงานตกงานก็อาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะนะ ขอไพ่ทักพิเศษคนวันจันทร์หนึ่งใบไพ่อยากบอกอะไรคะ นี่ไง King Wand นะคะ ก็คือความมั่นคงในการงานมากขึ้นนะคะ หรือว่ามีผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนี่ยให้ความช่วยเหลือเมตตานะคะนะ ความมั่นคงทางด้านการงานมาแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะ โอเค มีโอกาสก็คว้าไว้นะคะ คุณวันจันทร์ ต่อไปวันอังคารนะคะ ขอ3ใบให้คนวันอังคารบ้างนะ ออกมาเป็น Hanged Man ก่อนเลยนะคะกรุบกรุบ ต่อไป เป็น1ดาบ กรุบกรุบนะคะ ต่อไปเป็น3เหรียญอีกนะคะจบดีมากเลยเขาบอกว่าคนวันอังคารที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องของการเจ็บป่วยสตั๊กติดขัดนะคะ ไปไหนมาไหนลำบากยากยิ่งนะคะ อาจจะมีการเก็บตัวกับตัวนะคะ หรือว่า ต้อง คือทำอะไรไม่ค่อยได้พักนี้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ หรือมีอาการป่วยนั่นเองนะคะ ทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องมีปัญหานะคะเนาะทำอะไรก็ไม่คืบหน้าไม่ เรียกว่าอะไรอะแสวงผลไม่ได้หาผลประโยชน์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอมาในวันที่ 28 นี้นะคะ ทุกอย่างคลี่คลายเพราะคุณได้ดาบสวมมงกุฎอย่างนี้นะคะ ปังปังเฮงเฮงนะ ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายนะคะ แถมยังมี3เหรียญมาตบท้าย จะได้เงินโชคลาภนะคะ หรือว่าการเซ็นสัญญาเจรจาใดๆจะเกิดผลสำเร็จนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อเพิ่มนะคะ ลูกค้าเยอะขึ้น ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำซื้อใหม่หรือมีลูกค้าประจำมากขึ้นนั่นเองนะคะ ดีจริงๆเลยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอังคาร1ใบแล้วกัน เขาบอกว่าเนี่ยคุณรอข่าวรอคอยอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าถ้ารออะไรอยู่รอนิดนึงนะคะ มันกำลังจะมาแล้วนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งเขาบอกว่าคุณจะต้องเจอบริวารที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะไพ่ทักเตือนมาอย่างนี้นะ บริวารของคุณเป็นบริวารที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้เด็กคนนี้ดีนะคะ ในองค์กรในสังกัดทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองนะคะ ลักษณะก็คือเป็นบริวารของคุณน่าจะมีอายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าเป็นตำแหน่งด้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นบริวารนะคะนะโอเค ไปต่อที่คนวันพุธนะคะ คนวันพุธขอ3ใบนะคะ เมื่อวานดวงรายเดือนสิงหาออกแล้วนะเข้าไปดูกันหรือยังคะ ใจไม่ถึงอย่าดูนะ <laughs> บอกก่อน ใจไม่ถึงอย่าดูนะอันนี้แซวกันเล่นๆขำๆนะคะเป็นดวงจรนะบางคนก็ดีบางคนไม่ดีก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะแต่ดูไว้เพื่อรู้เขารู้เราดีกว่านะถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราจะได้รู้มีวิธีการแก้ไขหรือเตรียมตัวนะคะถ้ามันไม่เกิดขึ้นจริงนั้นก็ขอให้เป็นดีไปหมดเลยแล้วกันนะคนวันพุธนะคะในวันที่28นี้นะมีเรื่องของ8ถ้วยเข้ามานะคะคุณอาจจะเพิ่งจบ เจ็บจากอะไรบางอย่างนะคะหรือว่ามีการจะต้องเดินทางออกมาจากสิ่งที่รักสิ่งที่ห่วงนะคะหรือว่าไม่อยากไปก็ต้องไปนะคะหรือว่าอีกเคสหนึ่งก็คือว่ามันพอแล้วมันฉันต้องจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันต้องไปหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินทางนะคะเพราะแม่กับ Chariot อย่างนี้นะการเดินทางอีกเหมือนกันยานพาหนะยวดยานนะคะการเดินทางไกลถึงต่างประเทศก็เป็นได้นะคะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะอาจจะบอกว่าเป็น big day ของคุณก็ได้นะอาจจะเป็นวันที่หนักๆลุยๆนะคะแต่ว่ามันมาพร้อม Eight of Cups อย่างนี้ได้โชคค่ะนะคะจะได้พบเจอโชคลาภนะคะแบบที่เขาแบบว่าใส่พานมาให้คุณเลยแบบนี้นะคะหรือไม่อีกในหนึ่งก็คือจะพบกับ ความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนพุธหนึ่งใบ เรื่องของการเดินทางอีกเช่นกันนะคะให้เขาเตือนไพ่ทักไปนี้เตือนเรื่องการเดินทางเพราะฉะนั้นคุณห้ามขับรถเร็วพูดได้คำเดียวห้ามขับรถเร็วนะคะนะหรืออาจจะมีการเดินทางแบบด่วนๆด่วนๆแบบปุบปับคุณต้องไปนะคะใช้คุณไปปั๊บคุณต้องไปทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่ารีบนักนะคะอย่าขับรถเร็วแค่นี้เองนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสขอ3ใบนะคะ ออกมาเป็น9ถ้วย Strength นะคะ และ อัศวินถือเหรียญนะคะ9ถ้วยเขาก็บอกว่าคุณ อ้วนขึ้นหรือเปล่านะคะหรือว่าตอนนี้นะความรักนะคะคุณเจ้าชู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีกุ๊กมีกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอีกในหนึ่งก็คือว่าตอนนี้คุณอุดมสมบูรณ์ดีนะคะมีลาภปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะกินอาหารอร่อยนะคะตอนนี้กินอะไรก็อร่อยไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มี strength เข้ามาอย่างนี้นะ strength ก็บอกว่าวันนี้คุณจะเหนื่อยนิดนึงนะที่28นะคะขอให้คุณอดทน keyword วันนี้เลยคือความอดทนอดกลั้นและการ เรียกว่าอะไรอ่ะการ คือไม่แรงเขาเรียกว่าอะไร ไม่พูดจาแรงๆพูดจาอ่อนหวานใช้ความอ่อนหวานสยบทุกอย่างนะคะแล้วมันจะสำเร็จหมดเลยนะคะนะให้ใช้ปัญญาอย่าใช้กำลังนะคะอย่าไปใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะแล้วคุณจะชนะทุกอย่างนะแล้วสุดท้ายนะคะมันมาเรื่องของตัวอัศวินเหรียญอย่างนี้นะคะเรื่องของการเงินการลงทุนเครดิตนะคะที่ขอไปมันจะได้รับคำตอบในเชิงบวกนะคะหรือไม่ก็ได้เป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองในวันนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันพฤหัส1ใบ Temperance ออกมานะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ โยกย้ายนะคะ ไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ให้ระวังการเปลี่ยนแปลงในวันนี้นะคะ อาจจะมามันอาจจะเป็นทิศทางที่ดีค่ะ ก็คือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นเองนะ ก็เตรียมตัวไว้นะคะ คนวันศุกร์ขอ3ใบนะคะ Two of Wands นะคะ2ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้านะคะ และ เด็กถือดาบนะคะสำหรับคนวันศุกร์นะ คนวันศุกร์วันนี้นะคะ หรือที่ผ่านมานะคุณมีเรื่องของ การสื่อสารกับทางไกลนะคะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะคะหรือว่ารอข่าวจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้หรือว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างดีนะคะแต่ว่าก็ยังมองหาลู่ทางใหม่ๆหรือว่าความเจริญก้าวหน้าใหม่ๆนะคะซึ่งมันน่าจะเป็นข่าวดีและได้รับข่าวดีแน่ๆเพราะว่า8ไม้เท้าออกมาอย่างนี้นะคะการงานมีการขยับขยายนะคะ มีการขยับขยายเจริญงอกงามมากขึ้นนะคะโตขึ้นนะคะนะดีขึ้นเจริญขึ้นว่างั้นนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะคุณอาจจะต้องเจอกับบริวารที่แบบว่าดูดื้อๆรั้นๆหน่อยนะคะนะ มาอย่างนี้ก็ ไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่ามันไพ่มันออกมาดีนะคะแต่อาจจะมาเจอกับบริวารคนนี้คือมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะไพ่ออกมาเป็น Page of Swords อย่างเงี้ยนะคะมันหมายความได้หลากหลายมากๆนะคะ Page of Swords เนี่ยคือบางทีเขาเป็นอาจจะเป็นเด็กที่เขาเก่งก็ได้นะแล้วเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความทะเยอทะยานเขาอาจให้คุณนะคะไม่ใช่ว่าเจอเด็กคนนี้จะเพลียตลอดนะมันไม่จำเป็นนะคะก็คือเขาอาจจะมีความ ถ้าคุณแบบบางทีมันจอยกันแล้วคุณยอมรับความคิดเห็นของเขาหรือฟังเขาบ้างคุณอาจจะได้ไอเดียนะคะแล้วก็ไป สร้างสรรค์งานของคุณเพราะว่าไพ่คุณไพ่งานคุณมันดีนะคะเจอบริวารแบบนี้ก็ลองฟังกันดูบางทีอาจจะเป็นคนเก่งอะค่ะที่มาให้แนวทางหรือไอเดียคุณได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือต้องบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณน่ะอย่าทำตัวเป็นเด็กๆนะอย่าอารมณ์เกรี้ยวกราดหรือแบบว่า ดื้อๆรั้นๆไม่ฟังใครมันจะเป็น2กรณีนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันศุกร์ใบหนึ่งนะคะ Queen of Wands นะคะเรื่องการงานนะคะไพ่ทักเรื่องการงานนะคะนะการงานน่าจะให้ลาภผลดีค่ะวันนี้นะผู้ใหญ่น่าจะให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะ คิดว่าดีค่ะวันนี้ดีหมดเลยแหละนะ ต่อไปวันเสาร์นะ วันเสาร์ได้ ราชินีพระจันทร์นะคะ ได้เดทนะคะ <laughs> และสุดท้ายเป็น สี่เหรียญนะคะ คนวันเสาร์เขาบอกว่า ราชินีพระจันทร์ออกมาอย่างนี้นะคะตอนวันนี้นะคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมูเตลูเยอะนะคะหรือว่าไปดูหมอดูนะคะหรือว่าคุณเองเนี่ยแหละวันนี้นะ มีอารมณ์สองขั้วนะคะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายไวทองหรือเปล่านะคะ พูดเล่นนะล้อเล่นเนี่ยเปรียบเทียบนะคะ ให้ฟังนะแบบอารมณ์ขึ้นก็ขึ้นปรี๊ดอารมณ์ดีก็ดีเป็นนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคนอื่นๆก็ตามคุณไม่ทัน ก็ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็อีกในหนึ่งก็คือว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่ มีคนมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะต่อมาเป็นไพ่เดทนะคะไพ่เดทเขาบอกว่า วันนี้ต้องระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะนะ มดหมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องอาจจะไปโรงพยาบาลนะคะหรือว่าได้รับข่าวนะคะคนเจ็บคนจากคนป่วยอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะหรือว่าถ้าท่านใดนะคะต้องจบกับอะไรวันนี้นะ กรวดน้ำคว่ำขันไปเลยนะคะให้มันจบจบไปนะคะหลังจากนี้ชีวิตคุณจะเหมือนเกิดใหม่นะคะนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น สี่เหรียญนะคะสี่เหรียญวันนี้เขาบอกว่าคุณต้องหันหลังให้กับผู้คนหรือว่าความวุ่นวายนะคะแล้วก็ปลีกวิเวกไปซะนะจะดีที่สุดนะคะหรือว่าถ้ามีเงินอยู่ตอนนี้ให้แบ่งปันใช้ให้ดีนะคะให้วางแผนจัดการการใช้เงินให้ดีๆเล็บรัดเข็มขัดนะคะอย่าใช้แบบว่าฟุ่มเฟือยนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันเสาร์ใบหนึ่งค่ะ Page of Cups นะคะเด็กให้ลาภให้คุณนะจะมีเรื่องของบริวารให้ลาภให้คุณนะคะให้โชคกับคุณนะคะก็เป็นสิ่งดีๆสำหรับคุณวันนี้นะคะน่าจะมีข่าวดีหรือว่าโชคดีใดๆด้วยถ้าสมมติว่าบริวารไม่ได้นำมาให้ก็คือน่าจะได้รับข่าวดีหรือโชคดีใดๆในวันนี้แหละนะคะนะโอเคค่ะจบแล้วสำหรับทั้งคนทั้ง7วันเกิดนะคะช่วงนี้เรามีไลฟ์สดใน YouTube แล้วนะเป็นบางวันนะคะเราก็จะแจ้งเตือนไป บางทีเราก็ทำเป็นช็อต วิดีโอให้คุณแจ้งเตือนไปนะคะแล้วก็ ท่านใดกดกระดิ่งไว้อะก็จะได้ติดตามกันนะเวลาเราไลฟ์สดก็เข้ามาถามคำถามฟรีได้เลยนะคะนะไม่ต้องดูดวงเสียสตังค์นะคะนะก็ให้เข้ามาดูกันเยอะๆก็แล้วกันนะคะอย่าลืมช่วยกันกดติดตามที่ Facebook ด้วยนะคะเพราะบางวันก็ไลฟ์สดที่ Facebook นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะเวลาเราไลฟ์สดไปนะคะจะได้เข้ามาดูกันทันท่วงทีต้องขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูกันนะคะที่เข้ามา support กันนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีนะคะสวัสดีค่ะ